ขณะนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งครับ
3 ทุ่มครึ่งครับวันนี้
ครับลูกพี่เพิ่งเปลี่ยนแท็กเสร็จครับนี่มันขาด
แท็กขาดครับ
แท็กเก่าอ่ะคุณปู่30,000พบกับ
เดี๋ยวจะเบิ่ง
อู่ช่างต้น 100%ครับ
เดี๋ยวเห็นมาละ กล้องอะไร
แจ็คเปอร์เซ็นต์มาต่อครับนี่ก็
แล้วจะเบิ่งด้านหน้ามันเกี่ยวมวลมา
ท่านมีงบซื้อกล้องนะครับ นี่เกียวมวนครับมันนี่3 ทุ่มกว่าหมอกบ่ทันมีหมอกมาได้ครับนึง
เปลี่ยนแท็กให้เราข้างนึง
เนี่ยก็บ่ค่อยมีหมอกเบิ่งไม่ได้เมคนิ่งครับหมอกบ่มี ครับ
เดี๋ยวจะเบิ่ง
พี่คุมงานครับเมืองเบิร์ดมานี่ครับ
เหลืออีกตรงนึง
เหลือธงเดียว
เลยเดี๋ยวให้แล้ว
สูมาแล้ว ถ้าแท็กบ่ขาดไปเสร็จแล้วครับ แท็กขาดแท็กขาด เบิ่งเกมขึ้นครับเขา ในหมาสิบเห็นนะครับ
แล้วจะเป็นอะไร เดี๋ยวเห็นบ่กล่อง
จะสิบเห็นหรอก
จะเป็นดันหน้ามันเป็นยังไง บ่พันหรอกครับ เบิ่งจากลักษณะออฟเฟอร์ตัวนี้เรา ก็ได้อยู่ โอเคอยู่
ก็ตั้งแต่เปลี่ยนไซคอนสปริงมาเนาะมันก็เกี่ยวมวนครับคุณ แลนเอาแลนเอาเลยครับคุณ แลนแห้งพูด คุณเข้ากระลมคุณครับเบิ้ง
คอซะเนาะ
เฮ้อ
แล่น
แลนครับเบิ้งเบิ้งแลนเฮ้ย ไอเสียงออกปากนี่ไอคอนสปริงดีเลยครับนี่ เอ้ยเบิ้งเขาลมนะครับเบิ้งว่า แลน ตัวจาดเลยครับ เอ้ย เอ้ย
เน้นนะกอง
เกี่ยวมวนแห้ง
เก่ง
เอาลงมานี่ได้นี่ลงมานี่ได้นี่เอาลงมานี่ได้นี่เราแบกเอา ครับคุณปู่90000เท่า แล้วครับเปลี่ยนคอนสปริงมา ทีมงาน
บ่ต้องได้อะไรกระสอบนึงเลยท่านั้น
ลูกพี่เห็นเราเลยลูกพี่เด้อ เป็นไงครับเขางามปะ
ได้ครับ
จะได้นะครับ
ได้แจ๋ว
เดี๋ยว งาน แจ๋วครับแจ๋ว ไปครับไปเลย พาไปเบิ้ง ไป
อันนี้ก็ได้
นะครับแจ๋วไปไหน เกี่ยวยามมันขึ้นครับนี่ แรงเลย เขาหนาครับเขาหนา เขางามครับเขางามครับ โอ้ยตอนนี้แหละยามคืนเนาะ แจ๋วแจ๋ว แจ๋วครับแจ๋ว โอ้ย เกี่ยวต้นไม้ไปรถ <laughs> หนาครับหนาถอยให้ครับ ถอยหนาให้ คุณปู่ ความมือของเราครับ แจ๋วแห้งครับแจ๋ว เฮ้ย สุดยอดครับ จวดขนาดครับ ครับเลย สองไฮสุดท้ายครับเลยสองไฮสุดท้าย คนขับรถเกี่ยวให้ครับแต่มอไซค์ครับ สอมแต่มอไซค์เฮ็ดแต่รถแรงครับ ติดตามหน่อยครับพุทธพงษ์แสนดีครับ ช่อง YouTube ครับคนขับ รถเกี่ยว ครับนี่ครับ
ได้ปะ ฮะ
ครับลูกพี่มาไหนครับ แจ๋วปะ
คืออยู่คันใดอย่างที่แจ๋ว
เออ
โอ้ยบัดยามเว้นแล่นคือเตาบัดยามค่ำมาน่ะแม่มันคือมีแห้งเลยอ่ะ
ไป <laughs> มันได้เป๊กมันได้เป๊ก
ใส่พลัง 40บ่วะ
<laughs>
โอ้
ครับฝากติดตามนะครับ
เล่นดีเนาะ
เอา
ยามแรงยามเว้นล่ะตะเลดตะเลดตะเลดอยู่โอ้ย
ปิดช่องเลยต้น
<laughs> ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อคลิปหน้าๆเรา เจอกันครับกับทีมงานอู่ช่างต้น 100% ขอบคุณครับ